คืนนั้นในหอพักร้าง ฉันกับเพื่อนตัดสินใจบุกเข้าไปพิสูจน์เรื่องผีที่ร่ำลือกัน เราแอบปีนรั้วเข้าไปตอนเที่ยงคืน ลมพัดหวีดหวิวน่ากลัวชะมัด แน่ใจนะแกว่าจะเข้าไปจริงๆ เพื่อนถามเสียงสั่น เอาน่าไหนๆก็มาแล้ว ฉันตอบ แต่ในใจก็หวั่นๆเหมือนกัน ข้างในมืดสนิท เราเปิดไฟฉายส่องไปรอบๆ ฝุ่นคลุ้งจนแสบจมูก เดินไปตามทางเดินที่เงียบสงัด ได้ยินแต่เสียงลมกับเสียงใจตัวเอง แกได้ยินเสียงอะไรไหม เพื่อนกระซิบ เสียงอะไร เหมือนเสียงคนร้องไห้ เราหยุดฟัง เงียบ แต่แล้วเสียงสะอื้นก็ดังขึ้นชัดเจนมาจากห้องข้างหน้า เราค่อยๆเปิดประตูเข้าไป ภาพที่เห็นทำเอาขนลุกซู่ มีเด็กผู้หญิงยืนหันหลัง ร้องไห้สะอึกสะอื้น ฉันกลั้นใจถาม หนูเป็นอะไร เด็กคนนั้นค่อยๆหันมา หน้าตาซีดเผือด ดวงตาแดงก่ำ แล้วพูดด้วยเสียงแหบพร่า ที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกแก เราวิ่งออกมาจากหอพักแทบไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นฉันก็ไม่เคยเฉียดเข้าไปใกล้อีกเลย และรู้ว่าบางที่ก็ไม่ควรย่างกรายเข้าไปพิสูจน์